ก็กราบสวัสดีครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้ก็เป็นการแกะกล่อง อีกหนึ่งตัวครับผมที่บอกว่ามันมาทั้งหมดสองตัวครับผม จะเป็นตัวอะไร จะสวยจะเด็ดแค่ไหนครับผม ก็มารอดูกันเลยครับแต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ ขอไปช่วยกันกดติดตามกด subscribe กดไลค์กันให้เยอะๆมากๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการหาของเล่นมารีวิวกันต่อไปครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นตัวอะไรครับผมไปไปชมกันครับ ครับผมมาแล้วครับผม แปดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย จะเป็นตัวอะไรไม่ได้ครับนอกจากตัวนี้คือ BARBATOS ครับผม หนึ่งต่อร้อย คือเป็นงานจีนที่แบบว่าก๊อป ตัวอ่า BARBATOS ที่เป็นเกรด high ครับที่ว่า เป็นเกรด แบบเหมือนผสมโลหะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเป็นงานจีนคือก๊อปมาแบบ แล้วก็ทำราคาได้ถูกกว่างานแท้งานแท้ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่ากว่านิดๆ สี่พันห้าร้อย สี่พันสี่ร้อย เนี่ยแต่ว่างานจีนนะผมทำมาเลยครับ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่างาน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเทียบกับงาน ราคาหลัก สี่พัน ของงานแท้ได้หรือเปล่าโอเคเรามาชมกันเลยครับผมไป ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับเห็นไหมครับไม่มีอะไรเลยครับกล่องเพียวๆเลยครับเพราะว่า เรื่องของลิขสิทธิ์ครับผมเลยทำให้ตัวกล่องมีสภาพแบบนี้ครับผมปกติงานจีนเมื่อก่อนเนี่ย จะจัดเต็มด้วยลวดลายของกันดั้มที่แบบกล่องไหนก็ลวดลายของกล่องนั้นแต่ว่าช่วงนี้ลิขสิทธิ์มันรุนแรงจริงๆครับ ตัวจีนก็เลยหันมาทำเป็นแบบ ใส่ตัวเลขดีกว่าครับผมโอเค เรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ ผมมา อันบ็อกไปพร้อมๆกันเลย อื้อหือกลิ่น เฮ้ยคนที่เล่นของเล่นจะเข้าใจครับว่ากลิ่นพลาสติกมันหอมจริงๆครับ แต่อย่าเผลอดมนานๆนะครับอาจจะเมาหัวได้ครับ ไม่ออกออกมาออกมา ออกมาหน่อยสิ เนี่ยเอาออกมากันแบบนี้เลยครับผม ง่ายดีครับ เทลังกันเลยครับผม มาไหนๆก็เทลังแล้วก็เทเอาให้หมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละแผงดีกว่าครับ ก่อนจะไปดูใบประกอบเรามาดูกันที่ ตัวของแผงกันก่อนดีกว่าเรามาดูกันที่แผงแรกแล้วกันนะครับว่า จะดีหรือเปล่า แกะดูกันครับ แต่ต้องยอมรับครับว่างานการติดแผงนี่คือแบบช่วยจริงๆครับผมแบบ ดูการแปะดีครับ คือมันไม่ตรงเลยครับ นี่ครับแผงแรก ที่เราได้ชมกันก็จะเป็น แผง อ่า มันเขียนว่า เอ บี เอส นะครับ เจ หนึ่ง นี่ น่าจะเป็นส่วนของ part อาวุธครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับตำหนิ ถือว่า เยอะอยู่พอสมควรแค่แผงแรกนะครับเห็นไหมครับตำหนิ นี่ครับมีเป็นรอยแบบพลาสติก อยู่ตามชิ้นนั้นชิ้นนี้ครับเห็นไหมครับนี่ นี่บริเวณตรงนี้ก็ เห็นชัดครับ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นรอยแบบการฉีดสีแบบเป็นรอยพลาสติกครับ โอเค แผงถัดมาครับ นี่ก็จะเป็นอ่า part แผง E ทั้งสองแผงเลยนะครับ นี่ โอเค แผงนี้รู้สึกว่าตำหนิก็ ผมว่ามีเกือบทุกแผงครับเป็นตำหนิในการฉีดสีพลาสติกครับ เท่าที่ดูในแบบตัวแบบรีวิวเนี่ยครับจะเห็นได้ว่า มันมี part ที่เป็นสีทองด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่า กล่องนี้จะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น part N I นี่มี N กับ I ครับ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณสะโพกครับ ถ้าให้เดานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนประกอบกันอีกทีหนึ่งครับ รู้สึกว่าแผงจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันทำแบบเหมือนตัวไฮเลสนะครับของทางบันไดครับซึ่ง มันจะละเอียดกว่าหนึ่งต่อร้อย มันจะเทียบเท่าได้กับหนึ่งต่อ หนึ่งต่อร้อยของ เอ็ม จี ครับ นี่ก็จะเป็น part D ทั้งสองแผงเลยนะครับ ดูจากยาวๆส่วนนี้น่าจะเป็นบริเวณของ ส่วนของอ่า เรียกว่าน่องครับ ถัดมาครับจะเป็น เจ ทู ครับ นี่ เขียบแผงถัดมาก็จะเป็น พี ซี มาให้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอ่า O แล้วนี่ก็เป็น F ครับ ดูจากชิ้นส่วนน่าจะเป็นบริเวณโครงในครับ ถัดมา นี่เป็น part สีขาวๆ อันนี้ก็ เป็นอ่า G เหมือนกันครับผม สองแผงเลยครับ นี่เห็นอะไรแวบๆไหมครับผม สีที่เรากำลังตามหามาแล้วครับผม สีเมทัลลิกครับ นี่ นี่ก็ เป็นสี เอ ทู ครับ ทำเป็นสีเทา แต่ว่าไม่ได้เทาเมทัลลิกนะครับ แต่ว่า ส่วนของบริเวณสีแดงนะครับ จะเป็นแดงเงาเมทัลลิกนะครับ นี่ถือว่า เงาใช้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น แผงเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่า มันมันจะออกมาครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เป็นสีเมทัลลิกเหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นส่วนที่ผมไม่แน่ใจครับ ต้องรอประกอบอีกทีจะได้รู้ว่าเป็นส่วนไหนครับ นี่ครับแผงถัดมา ที่เราตามหาคือสีทองครับ นี่ครับแผงนี่เป็นแผง A ครับผม นี่มี part สีเมทัลลิกสีแดง น้ำเงินแล้วก็เขียว เขียวเป็นเขียวธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ถัดมาก็ สีทองครับผม ถือว่าเป็นทองแบบ ทำออกมาได้ดี ดีแบบดีมากเลยนะครับ เป็นทองแบบเหมือนทองจริงๆครับ ไม่ใช่ทองเหลือง เป็นทองแบบสีเดียวกับ คล้ายๆกับทองที่เราใส่ครับ แต่ว่าจะออกเงา ประมาณนั้นครับ นี่ก็จะเป็นสีเงินครับ แล้วก็มีสีแดงเมทัลลิก โอเค แผงถัดมา เนี่ยครับส่วนนี้ก็จะเป็นแผง H แล้วก็ อ่า C ดูจากส่วนใหญ่ๆนี้จะเป็นอาวุธหรือเปล่า น่าจะเป็นอาวุธครับผม แต่ว่า part เนี้ย น่าจะเป็นส่วนประกบ ส่วนนอกครับของโครงครับ แผงถัดมา โอ้โห อันนี้คือดูก็รู้ว่าผมเป็น part อาวุธแน่นอนครับผม มันดูใหญ่แบบ หืม โคตรใหญ่เลยครับ นี่ครับ เป็น part อาวุธครับ ตำหนิที่เห็นได้ชัดเห็นไหมครับ เป็นรอยพลาสติกครับ คือเยอะจริงๆครับงานนี้ครับ นี่ครับดูครับ รอยตำหนิเป็นรอยพลาสติก นี่ครับยิ่งส่วนนี้เห็นชัดมากเลยครับ เป็นรอยฉีดสีพลาสติก คือใครอยากให้งานนี้มันดูดีกว่านี้ครับ แนะนำครับผม ให้ทำการ ไป airbrush ทำสีใหม่ครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ผมจะไม่แกะแล้วกัน จะแกะตอนประกอบแล้วกันนะครับ มีน็อตมาให้ด้วยครับ อันนี้ก็ ดูคร่าวๆน่าจะเป็นอาวุธครับ นี่เลยครับผมมี อาวุธเป็นดาบมาให้ อันนี้ก็น่าจะเป็นปืน โอเค แผงนี้ก็ น่าจะเป็นบริเวณอ่า เท่าที่ดูตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเท้ามั้งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตำหนิก็เหมือนเคยครับผม การฉีดสีที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเค แล้วก็ล็อตนี้นี่อีกอย่างหนึ่งครับ เป็นอ่า ดีเทลน้ำครับผม แล้วก็ล็อตแรกครับผมจะแถม เป็นดีคอน้ำนี่ครับ นี่เป็นแผ่นนี้เลยครับ แล้วก็มีเป็นแบบ ใบบอกให้ติดบริเวณไหนครับ ก็ การติดก็จะบอกไว้ด้านหลังครับผม ตัดแช่น้ำ ติดแล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัต ที่ปั่นหูนะครับ ในการ ติดให้มันแน่นครับผม โอเค ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไปอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ คู่มือการประกอบ ก็เป็นล้นๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดออกมาดูก็ จำนวนแผง คือในหนังสือเนี่ยดูเหมือนมีน้อยนะครับ แต่ว่า ในแต่ละแบบเนี่ยมันจะแยกมาอีกทีนะว่าส่วนของเนี่ยครับ จะใช้แผงอะไรบ้างครับ ก็จะมีแผง B แผง เอฟ เอช ไอ ก็ประมาณนี้เลยครับ เราจะได้หาง่ายกว่าเดิมครับ นี่ก็เป็นวิธีการประกอบ อารมณ์เหมือนเราประกอบ เอ็ม จี นะครับ รายละเอียด เท่าๆกับ เอ็ม จี เลยนะครับ เนี่ยดูคู่มือการประกอบ ไม่รู้ว่าคู่มือจะตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้ตอนประกอบอีกที แล้วก็มา เล่าประสบการณ์การประกอบให้ดูแล้วกันนะครับ ให้ฟังไหมครับ ไม่ใช่ให้ดู โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวมาประกอบดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ก็เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ทำการแกะ หมดนะครับ แต่ว่าส่วนของฐานเนี่ยผมจะไม่แกะ ผมจะแกะตอนประกอบแล้วกันนะครับ ก็ สรุปก็คือตำหนิก็เท่าที่เห็นนะครับว่า ตัวเนื้องานเนี่ยมีตำหนิค่อนข้างมากครับ เกือบจะทุกแผงนะครับที่มีตำหนินะครับ แต่ว่า ไอ้พวกที่เป็นแบบ สีแบบเมทัลลิกเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ คือว่าดีจริงๆครับ ก็ใครอยากแก้ การมีรอยก็ทำการ airbrush เพิ่มแล้วกันนะครับ ใครมีฝีมือก็ทำไปเลยครับผม สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไว้ไม่ลุ้นตอนประกอบกันอีกทีนะว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ จะว่าตัวใหญ่แค่ไหนก็ มารอกันดูอีกทีในคลิปในการประกอบตัว BARBATOS งานจีนตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งอาจจะไม่พลาด คลิปดีๆครับผมจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคผมวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ